สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมา พูดคุยกับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไปรับวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มที่1นะครับก็ได้ไปรับวัคซีนที่ ศูนย์ม.เกษตรศาสตร์นะครับ โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นคนก็บริการดีมากครับเยี่ยม นะครับ ไปก็มีระบบบริหารจัดการที่ดีมากๆอะฮะ ก็สบายๆไปก็มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็คุณหมอก็ เดินมาวัดความดันมาฉีดยานะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วครับ อาการตอนนี้ก็ไปฉีดมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว นะครับ อาการตอนนี้ก็ แค่หน่วงแขนนะครับ อื่นๆก็ยังไม่มีและผลข้างเคียงนิดๆหน่อยๆก็คือหิวน้ำฮะ คอแห้ง นะครับ คอแห้งหิวน้ำนะฮะกินไปหลายขวดแล้วนะฮะ กินไปหลายขวดแล้ว อันนี้คือ อาการประมาณสัก1ชั่วโมงกว่านะครับ ก็ขับรถมาได้สบายครับ ขับรถมาได้สบาย จากนี้ไปมอเกษตรก็ประมาณ16กิโลนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ทุกคนได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ